สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็ถึงเวลาที่เพื่อนๆรอคอยที่เล่นกิจกรรมของเราแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา จับฉลากกิจกรรมนะคะ ก็มีชื่อทุกคนเลยนะ อันนี้เราแบบ สบายเลยสบายเลยนะว่ามีชื่อทุกคนเลยโอเค มีชื่อทุกคนเลยนะ ก็มีคนเล่นแค่เนี้ย มีน้อย ก็ตอนนี้มีอยู่33 subscribe นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็มี33 subscribe น่าจะประมาณ เรานับก่อนมีกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด 10 12 14 15มี15คนนะคะ ก็ตอนแรกมี24 subscribe 24บวก15ก็เป็น24บวก15เป็น39เฮ้ย24บวก เฮ้ย24บวก15ได้39แล้วทำไมตอนนี้มีอยู่33หรือว่าอาจจะมีคนเพิ่มแล้วก็อันน่าจะใช่ก็ไม่รู้นะบางคนอาจจะกดติดตามแล้วไม่รู้อะโอเค ก็ช่างมันมาจับกันเลย โอเคนะ รางวัลที่3นะ อาจจะจับนานหน่อยโอเค อุ้ย แป๊บนึงนะ นี่นะ โอเคเมื่อกี้ไปเขา พอเราเรียกนะ เดีย10นะคะ โอเคเดีย10เดี๋ยวเดีย10รางวัลที่3นะมารายงานตัวใต้คลิปด้วยนะคะโอเค เดี๋ยวไปดูรางวัลที่2กันเลยค่ะ2เช็ค นี่นะคะรางวัลที่2แป้งล่ำ9นะคะได้รางวัลที่2เดี๋ยวไปดูรางวัลที่1กันเลยจะไม่รู้จะใครเป็นผู้โชคดีนะ ก็ เช็ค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  หลับดีเลย เราจะเอาใครดีอ่ะ อันนี้ละกัน ใครไม่รู้ ผู้โชคดีคนต่อไปนะคะก็จะเป็น มิว 11นะคะ มิวนี้เอ้ยมิว 11อ๋อน่าจะอยู่แก๊ง GNN เหมือนเรานะ ก็โชคดีมากอะโอ้โห ไม่มีใครโชคดีขนาดนี้เลย แต่คนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปเล่น คนที่ไม่ได้ก็ไปเล่นกิจกรรมของ Channel มิว GNN ก็ได้นะคะ เขาก็จัดกิจกรรมเหมือนกันนะ กิจกรรมอาจจะดีกว่าเราซะด้วย โอเคนะ โอเค ก็รางวัลที่1มิวนะคะ รางวัลที่2แป้งลำ รางวัลที่3เดียนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์กันด้วยนะคะ และอย่าลืมเผื่อกดติดตามเราไว้นะคะ หรือกด subscribe เราอาจจะจัดกิจกรรมแจกสกุชชี่แท้อาจเราก็ยังไม่แน่ใจนะคะ หรือแจกสูตรสลามอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องดูอีกทีนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย